เอาของเฮาไปนี่ 200,000 เด้อ
กราบสบายดีพี่น้องสบายดีมาสุขุสุคนสมองสุบอนพี่น้องพบของกับสองบ่าวขวัญ
บอกแล้วบ่อนเคยได้ผัดบ่แทง
บ้านนาพี่น้องเอ้ย
มาพี่พ่อเฒ่าสิสั่งนี่
มื้อนี้ก็มางานศพอีกทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อส่งสการบ้านน้องแตะ
มาย่านนั้นมันเอาไป200,000น่ะ ไปขอเขาอยู่
ที่จริงก็บ้านเดียวกันนั่นแหละทุกคนเลยแต่ว่าเขาย้ายออกมาแต่บ้านนาโมงเนาะ ก็เสียข้าวเฮือนละโลแล้วก็เงินหัวละ10,000กีบคือเก่า
จังหวะเด้อพ่อเฒ่า <laughs>
อาทิตย์เดียวหรือว่าสัปดาห์เดียวทุกคนเสียชีวิต3ศพเลยเสียประกันภัย3สอดเลยทุกคน แล้วงานศพนี่ก็สิงานแจกต่อ
ตาเอื้อยมันหานั่งแท้ๆหีบมา
ตอนนี้ก็ประมาณ10 โมงบ่ทันได้เที่ยงทุกคน 10โมง 11โมงแหละ
หวกมาโลด แทงมากระลอกพี่
แขกคนมาในงานทุกคน
แทง สร้างบ่มากะเอื้อยมันเองน่ะมาแทงมากระลอกพี่
บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
นานบอนสิได้บอนผาแดงที่บัดบ่มาอุ้ย
อันนี้ก็ เขาเจ้าลิ้นไพ่ไฮโลกันทุกคน งานนี้ต้องมีไพ่ไฮโล
มาได้จังหวัดไทย
มีค้าขายน้ำทุกคนก็ได้ขายดีเพิ่นไปทุกงาน
นี่
<laughs>
ไปทำงานเด้อ FC เอ้ย
มีจอก5จอก10จอก20บาทบ่
มีครบ
ตามสั่ง
สามสั่งจอก2,000 กีบจะมีเลย
ห่วย แนวใดแนวใดจอก 2,000 ให้เบิ่งดู
จอก2,000 กีบจอกน้อย
พี่น้อง
มีทุกรุ่นที่ลูกค้าอยากกิน
นี่นะจอก 2,000 แบบเด็กน้อยก็ซื้อได้ทุกคนเลยนะ อันนี้สิเป็นจอก10สิแม่น อันนี้จอก5ทุกคน บ่ได้ไปขายแล้วบ่ป้าเดี๋ยวนี้
จอกเป๊ปซี่บ่
แม่น
จอก10หรือจอก5
อ่ะจอก10มีน้ำมะพร้าวโอวัลตินกาแฟนมทุกคน อันนี้อิหยังก่อนย่า
ใช่ชาเย็น
ชาเย็น แล้วก็มีน้ำเขียวเป๊ปซี่ อันน้ำเขียวก็ได้ย่าเปลี่ยนใจ
เป็นน้ำเคี้ยวก็อยากน้ำเคี้ยว น้ำเคี้ยวไทยเฮานี่มันไทยนี่
<laughs> อากาศร้อนทุกคนเลยไปขายใส่ก็คือสิได้ขายดีอยู่ดอก
มาว่านเนี่ยบ่ได้ค่าน้ำมันรถพี่น้อง
อ้าวคือว่าแนวนั้น
บ่มีคน
มางานตัวใด
ดีเด้อ บ่มีคนได้เมื่อวานนี่ สิเมื่อเลย
ยังไปนั่งโต๊ะก่อน
นั่งกินตำบักหุ่งในโต๊ะบ่
ไปนั่งโต๊ะทุกคนเลย ลุยเดียวอีกแล้วมื้อนี้
ลุยเดียวเสมอ
<laughs> ตำบักหุ่งเบิดแล้วบัดนี้
ตำหมูนี่อาหารว่าง
อืม
เอิ้นว่าอาหารว่าง ตำหมูบ่ได้แม่นด้าน เออพี่น้อง เสีย
สบายดี
รถลงศพมาทุกคน ตอนนี้ก็ สิเข้าเที่ยงแล้วทุกคน 11 โมงกว่าแล้วเนาะ
ซาไปปะหน่อยแล้ว
เพิ่นก็ย่อข้าวย่อน้ำแล้วทุกคนเอ้ย แต่ว่าโต๊ะเฮายังมีแต่ลาบแดงทุกคนเอ้ย
อ้าวไปกรุงเทพฯไปติ
แกงทุกคน
ไปมาไว ไปยังเข้ามาไวแท้ เออ
สบายดีพี่น้อง เออคือบ่เห็น หนังบ่ได้เด้อเนาะ
หากันย่อผ้าขาวมาทุกคน เพราะว่ามื้อนี้นั้นมีสองงานควบกันเนาะทุกคน เอาลงพร้อมกันคนละบ้าน แต่ว่าเพิ่นมาเขาประกันภัยนำบ้านซุมเฮาก็เลยได้เสียประกันภัยนำทุกคน ก็เลยคนก็สิบ่หลายแน่ทุกคนเอ้ย เขาเจ้าไปทางพุ่นหลายกว่าเนาะ เพราะว่าทางนั้นเขาเจ้าก็มีพี่มีน้องหลายทุกคน
นี่บ่ต้องไป ของเขากินลาย นี่คือลาย
บ่มีลาบขาวบ่เนาะ
ไม่ได้ลาบขาวหรอก มันจะแก่ มันจะแก่ คืออะไรยังน่ะ
ลาบขาวนำลาวนะ บ่าวขวัญเพิ่นยังม่วนอยู่กับการเบิ่งลายมือบ่ ยังบ่มา นี่แหละทุกคน คนที่มาในงานนี่ก็สิเห็นทอแต่น้องมวยจึงกล้องให้เบิ่งเลยเนาะ ทางห่มคาบนะทุกคน
เอาอยู่ว่าได้ลาบ
ไม่มี
เชิญหมู่มาแล้วโจมมาแล้ว
มาเพิ่นมานั่งนั่ง
ยังบ่วงในถุงผักบ่ บ่วงในถุงผักทุกคน เพราะว่ามีผักอันกระเดา บ่แม่นผักกระเดา แต่ว่าผักอันนั้น
เอาซะ เอาเนี่ย
เดลาบขาวทุกคน
เอามา เอากลับมาอีกแหละ มาซะนะ เอาเปลี่ยน เปลี่ยน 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 มา
กินก่อนเลยนะพี่น้อง
กินก่อน
มา มากินข้าวกันมา กินเก่งมาเด้อ
ปิ้วมีน้ำเย็นอยู่ปิ้ว
น้ำอยู่เฮ้ย
หาเดียวตีเดียวเออผู้
บ่ที่บ้านเนาะ
มามาทุกคนกินข้าวนำกัน กินข้าวแล้วก็ได้ไปส่งสการหั่นแหละเนาะทุกคน ซีมเบิ่งลาบขาวค่ะเป็นเท่าใด ชิมคำใหญ่
สุกตัวแมน หลักเอา
เป็นอะไรปุ๋ยแกง จางมะ งานอย่าเมื่อน่ะนัวเนาะ
ไปน้ำเกลือเลยบ้าง
หึ
ไปน้ำเกลือเลยบ้าง
ไป
พักแก่
เฮายำจนไข้
มาเดี๋ยวมันอ่อน
กระหล่ำนี่อยู่ได้คือ
แล้วเบิ่งคือมันอ่อนทุกคน
ยกหาเอา
ลองสดมันแกงก่อน
มา
จางจักหน่อย
เถื่อมากเลยมาก
เองเลยไปคุดจีหล่อบ้าน
มันอยู่ในคุยโรงพยาบาล
ไปคุดจีหล่อหกได้
เห็นอยู่ เป็นเงิน3ที่แล้ว เงิน
จีหล่อเบิดมือได้หล่อเดียว จีหล่อเบิดมือได้หล่อเดียว
บ่ได้เลย
เฮิงเลิก เฮิงหักไม่ มันคือกินอ่ะดีเขาตาย
อ้วนมานะ
อ้วน
โล60,000
ตัวพวกยังบ่มาเฮ้ย
โอ้ยเจ๊งหมดนะเจ๊ หกไว้
เฮิงหกครับ
ถ้าควันมันเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิขลุกขลน เอาอีกลับเขา
เก่งกับว่าเองเก่งเองยังได้แต่ร้อยเดียวเบิดมือนะฮะ
เนี่ย ยังได้เต็งเลย
อืม
อีอ่านบ่เชื่อว่าซาได้ร้อยอันปลาย
อืม
บ่เชื่อนะจ้ะเจ้าอันใดได้
นั่งมากินใน190 ความเฉลี่ยมัน190โต
หือ อืม
ขวัญน่ะ
เนี่ยเท่าไหร่ก่อน
190น่ะ
อืม
อีอ่านได้ร้อยถวน
อืม
เองใกล้แล้วหาที่ใจก้น
เธอบอกไป ได้150หยาแต่100หยาบ่เชื่อว่าซาได้
มันหกเขาอ่ะ
ร้อยปลาย มันหก
มันหก
มันจะหักไหม
พูดสามหกไปได้ตัวหนึ่ง ตัวซ้อนมันอ้วน
ชาวควันเลยจ้ะ
190โตนี่ก่อน
190
พุทธกิโลมันละ30กว่าโต
ผู้บ่าวขวัญอยู่นั่นคือสิกินอยู่พุ่นเลยทุกคนผู้ เขาย่อไปทางผู้ก็ได้ ถ้าเพิ่นสิกะกินข้าวอยู่
ไปแล้ว เนาะ
เลยน้องมวยสิย่างไปก่อน
ไม่ไร
เอาใหม่นะเฮ้ย
โอ้ยฮ้อน แล้วทุกคนน้องมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าสบายดี